นี่เป็นโลกที่แปลกประหลาด ทุกคนมีผ้าพันแผลติดอยู่บนหัว และยิ่งมีผ้าพันแผลมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้น วันหนึ่ง เด็กชายฟ้ามาหาเด็กชายขาวด้วยท่าทางเศร้า เพื่อที่จะทำให้เขามีความสุข เด็กชายขาวจึงดึงผ้าพันแผลของตัวเองออก แล้วนำไปติดให้เด็กชายฟ้า ซึ่งทำให้เด็กชายฟ้ารู้สึกดีขึ้นทันที และชวนเด็กชายขาวไปกินไอศกรีม แต่พอจะจ่าย เขากลับพบว่าไม่มีเงินด้วยความมีน้ำใจ เด็กชายขาวจึงจ่ายให้ แต่เด็กชายฟ้ากลับเดินออกไปโดยไม่หันหลังมามองเลย ที่สวนสาธารณะเด็กชายฟ้าบังเอิญทำไอศกรีมหกและหลังจากลังเลอยู่สักพัก เด็กชายขาวก็ให้ไอศกรีมของตัวเองแก่เขา เพื่อทำให้เขามีความสุขอีกครั้ง แต่เด็กชายฟ้าก็ยังเดินจากไปโดยไม่กล่าวขอบคุณ วันถัดมาเด็กชายฟ้ามาที่บ้านของเด็กชายขาวด้วยท่าทางที่ดูเศร้ามาก เขาจึงเชิญเด็กชายฟ้าเข้าบ้านแล้วให้ผ้าพันแผลเข้าไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้เด็กชายฟ้าดีขึ้น เขาจึงให้ผ้าพันแผลอีกอัน เด็กชายฟ้าก็มีความสุขทันที แล้ววิ่งออกจากบ้านไป ทั้งที่เป็นแบบนี้เด็กชายขาวก็ยังคงให้ผ้าพันแผลแก่เขาทุกวัน เพราะเขาคือเพื่อนคนเดียวที่มี ไม่นานเด็กชายขาวก็เริ่มเหลือผ้าพันแผลน้อยมาก แต่เด็กชายฟ้าก็ไม่ได้สนใจยังคงขอผ้าพันแผลเพิ่มเติม จนเมื่อเด็กชายขาวปฏิเสธ เด็กชายฟ้าก็ทิ้งเขาไปโดยไม่หันกลับมามองเลย แล้วคุณล่ะ เคยเจอเพื่อนแบบนี้ไหม